พ้นเลียนเท้าสับลาบถ่ายออกเด้อกเป็นยังไงเด็กันเกี่ยมมีแต่อันนั้นได้น่ะเออปวดถึงยิ้มแดงหัวเด้อมาช่วยเด้อพี่น้องเลยพ้นื้อนี้วันอาทิตย์สามบักขี้กันฮะ

bỏ qua chỗ đây vườn <laughs> tôi này rất hay, bị quay gì đó, chỉ phuk chỉ nói thôi, chỉ mặt ngắt, mặt xoay đây, vừa ra juvoi nè, ăn ngắt hơi vương gì nè, à mà mà, Ủa, cả lạp, <laughs> lòng đường จะก็เราเอาลองมาดูพี่น้องคนน่ะเฮ็ดเต็มที่เลยเอาเฮ็ดก็บ่ได้กินเฮ็ดไหนพ้าโอ้ยคนนี้ได้เสื้อไปจ้ากนี่โอ้ยักษ์ย่าไง้นใหญ่าซำตายเลยโอ้เสียนหาเสียนตาเบิด ลองดูเทียบคนดีเท่อนมีหัวสนะไหนบมาเด้อพดอไ้ยังได้ลำพน่ะพีน้าสิบวเ็ดแล้วเอยไล่แล้วพูดอรยักได้ลำเรามาเอาุูนกองอันอยู่ผกองกองหุ่มไม้พูนพูนเห็นบ่ยักได้แท่ ฟักเด้เบานองบรเมียนน้อเบิ้งสิลกครับให้เบิ้งอีกอันนึงก่อนเด้อลูกัวได้เจี๊ยบอันนี้เนะนี่ปะปลาอ๋อวันนี้เราพี่น้องน่ตัวนี้เอาลูกขึ้นมาจับกองให้ได้เอาสิโกให้พี่น้องเบิ้งนี่นะเบิ้งได้พี่น้องเอฟซีลลอันนั้นจับทืวิดีโออยู่ด้้ง อาตัวตรงดีซกคนนั้งตีเลาไม่ก็เนาะการหัวน้อยเราเอาขึ้นมาเนาะโอ้ยน้องเอ้ตัวนี้อันนี้แช่น้ำยาไล่ฟุดดีนะ

ปวด้อนนะวซซอดชงเสียงเลย fc ห้ามหาม่าเป็นยังคือบวไล่สุดปวดซอนไ่แลกกับมันว้อมนตนเบิงนีู่โอ้ยดีเอาขอบใจทุกคนที่ติดตามมาอูมาตลอดเด้อมาช่วยกันได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันห้างพอรดิกิน บางคนถ่าว่าปุญย <laughs> ูคือบมาลสดเดวนี้โดนเต๋อปุญยูบัไลสดแต่บันทึกวิดีโอให้น้องเบิ้งเอามาชวยมาชวยพี่น้องยังไพุนบังัใช่ไหมมาลุกอันนี้สมยงสมเนาะจะพันมียังเหื่อนี่นะอีลับสนอีลับอีลับติดนี้ เรลก็จะนั่งเป็นแถวสับลาบมาพุดนะพี่น้องเลยมันห่มต้นนี้นี้ก่อนสิว้านนะเป็นบทเฮียนผู้เราบมเคยเฮ็ดบูฮูหรอกพี่น้องมันต้นนะาบอกรถพูดพูดานก็ปีนี้มาใช้มันต้นนี่คือบทซาสลีบซาสลีดีกว่าซาสีดีกว่าวาอเอ๊ะเอาเจ้าดีนะ เอาเอาเอาขอบใจพี่น้องทางไลน์ที่บอกแกได้ติดตามบุญโยเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือพี่น้องจี่ต่างประเทศทุกท่านทุกคนอ่าก็ได้เบิ่งอยู่ใร์คอมเมนต์บอกบุญโยเด็ดเด้อว้าอาาไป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 เฮ็ดฮอนกระปั้นก้อนแล้วหว่ะ